The Knight of Lodis เป็นหนึ่งในมหากาพย์ของ Tactics Ogre ค่ะ ซึ่งเป็นบทที่หนึ่งของการเริ่มต้นมหากาพย์ทั้งหมด และเป็นเกมที่ถูกระบุว่ายังไม่มีการทำซ้ำและเผยแพร่ในคอนโซลอื่น เนื่องจากยังไม่ได้รับการต่ออายุลิขสิทธิ์นั่นเองค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เราจะมาย้อนเวลารีวิว เกมบอย แอดแวนซ์ ตอนที่ สิบเอ็ด Tactics Ogre The Knight of Lodis ตำนานที่ส่งต่อเรื่องราว ประเภท Strategy ผู้พัฒนา Atlus ปีที่วางจำหน่าย สองพันสอง
Game Boy Advance。
どっちにしよっかな。これでいっか。
ちょっと待った。本当にその選択でいいの？
君は自分の人生もそんな簡単に決めるのかね。
そうなの？
そうなんだ。
あ、おっしゃいました。
あなたを信じてたのに。
ごめんなさい。
常に悩み考えろ。生きることは決断の連続だ。ゲームボーイアドバンスタクティクスオウガ外伝。
โอวิส เป็นประเทศเกาะเล็กๆที่ถูกอาณาจักรโลดิสกดขี่อย่างไร้ความปราณี อัลฟองโซ อัศวินแห่งโลดิส ทนต่อการคุกคาม ประเทศเกาะเล็กๆของอาณาจักรใหญ่ไม่ไหว เลยออกจากการเป็นกองทหารของโลดิส แล้วก็ตั้งกลุ่มปฏิวัติเพื่อปกป้องโอวิส พร้อมกับต่อต้านอาณาจักรโลดิส อัลฟอนโซ ที่ผันตัวออกจากโลดิส เพื่อปกป้องโอวิส ยิ่งวันทำให้เขายิ่งรู้ความลับ และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในประเทศเกาะเล็กๆ โอวิส ระบบการเล่นนะคะ ก็ยังคงสืบทอดมาแบบตรงๆเลยนะคะ จาก Tactics Ogre ของเครื่อง Super Famicom ค่ะ ที่มีทั้งการจัดทัพด้วยคุณลักษณะของอาชีพและเผ่าพันธุ์ที่แตกต่างกันค่ะ ระบบการต่อสู้ก็ยังคงเหมือนเดิม ที่เป็น Turn Based ผลัดกันเดิน แล้วก็เนื้อเรื่องที่สามารถแตกรูทการเล่นก็ยังคงมีอยู่ค่ะ ความยากให้ แปด เต็ม สิบ เหมือนได้กลับไปเล่น Tactics Ogre อีกครั้งค่ะ ที่ระบบและความยากเนี่ยแทบไม่ได้ต่างจากเดิมเลยค่ะ เพียงแต่ว่ากองกำลังกับเรื่องราวที่เปลี่ยนแปลงไปเท่านั้นเองค่ะ ความสนุกให้ แปด เต็ม สิบ ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ เนื้อหาเกมนี้ดีและระบบการเล่นเนี่ยก็สมบูรณ์มากๆ แต่การเล่นเนี่ยมันอาจจะทำให้เสียอารมณ์ไปเพราะความช้าของเกมที่กว่าจะขยับหรือสั่งยูนิตเนี่ยมันจะช้าแล้วมันจะอืดไปหมดเลย เกร็ดเพิ่มเติม The Knight of Lodis เป็นหนึ่งในมหากาพย์ของ Tactics Ogre ค่ะ ซึ่งเป็นบทที่หนึ่งของการเริ่มต้นมหากาพย์ทั้งหมด และเป็นเกมที่ถูกระบุว่ายังไม่มีการทำซ้ำและเผยแพร่ในคอนโซลอื่น เนื่องจากยังไม่ได้รับการต่ออายุลิขสิทธิ์นั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เก่ารัฐก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ